ทีนี้เกณฑ์การตัดสินนิดนึงครับ อย่างเงี้ยเขาบอกว่าวิ่งได้สูงสุดประมาณ สองพันสองร้อยสิบสาม กิโลเมตรของอาจารย์เนี่ยนะฮะเขาวัดยังไงเขาเออมีวิธีการดูยังไงฮะอาจารย์
นะฮะ ก็คือเขาวัดจากระยะทางที่วิ่งในสนามเซปังนะก็คือวิ่งทั้งหมดเนี่ยสี่รอบ
ครับ
รอบหนึ่งประมาณสักสองกิโลคือเขาตัดไม่ได้วิ่งทั้งหมดในทั้งสนามก็คือเลือกมาเฉพาะส่วนหนึ่งรอบหนึ่งเนี่ยสองกิโลสองกิโล
ค่ะ
อือฮึ
กว่านะสี่รอบก็จะประมาณสักสิบเอ็ดกิโลเขาก็ดูว่าในสิบเอ็ดกิโลเนี่ยเราใช้น้ำมันประมาณเท่าไหร่
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็หารเป็นสเกลออกมา
อ๋อ
ว่าถ้าหนึ่งลิตรเนี่ยมันควรจะวิ่งไปได้สักกี่กิโลเมตร
อือฮึ
ครับ
เราไม่ได้วิ่งถึง สองพัน โลนะเราก็วิ่งประมาณสักเที่ยวหนึ่งก็สิบเอ็ดโล
อือฮึ ใช้การคำนวณเอา
นะฮะแล้วก็ weight scale เอาขึ้นมา
อืม
อือฮึ
นะแต่มีหลายๆท่านเนี่ยสงสัยว่ามันจะวิ่งได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
อืม นั่นน่ะสิ
สองพันกิโล
นั่นน่ะสิใช่
อืม เรายังสงสัยเลยเป็นไปได้เหรอ วิ่งจาก
อืม
นะฮะ
เบตงมาที่ไหนนะ
อันนี้บอกว่ากัวลาไปเชียงใหม่เลยพี่
เวลาไปเชียงใหม่
เอากัวลาไปเชียงใหม่อ่ะ
นะตามตัวเลขแต่ถ้าวิ่งถามว่าวิ่งจริงๆรถแบบนี้ไปแค่ข้างหน้าแยกข้างหน้าก็รถหนึ่งก็ชนแล้วฮะนะที่ได้
<laughs> ก็ถูกก็ถูก
ที่ได้นี่คือรถเนี่ยเราปรับปรุงเพื่อจะให้มันประหยัดพลังงานมากที่สุด
เออ อืม
ค่ะ
นะรูปทรงรถแบบนี้วิ่งบนถนนไม่ได้
ไม่ได้
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองคือคนขับรับได้ไหมที่จะไม่สบายไม่สบายไม่มีแอร์
อือหือ
ร้อน
สัมภาระขนไม่ได้
นอนไป
สองอันที่สามคือเรื่องของน้ำหนักรถ
นอนไป
อืม
รถจริงๆที่เราใช้กันเนี่ยน้ำหนักประมาณสักตันสองตัน
ครับ
ค่ะ
นะพันสองพันโลแต่รถนั้นเนี่ยห้าสิบโล
อืม
เบากว่ายี่สิบสามสิบเท่า
อืม อืมอืม
อืมไปวิ่งคู่กับรถบรรทุก
เครื่องยนต์
ลอดใต้ไปไง
นะ
เราลอดเขาไปเลยครับ
<laughs>
เออ
นะแล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์ที่เราใช้ปกติเนี่ย
อืม
ครับ
เล็กๆก็ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แต่เราใช้เนี่ยร้อยกว่าซีซีนะทำให้สเกลในการประหยัดน้ำมันเนี่ยมันเป็นไปได้ที่จะวิ่งถึงถึง
ค่ะ อืม
สองพัน กิโล
อ
นะฮะแลกมา
อ๋อ
ืม
ด้วยน้ำหนักเครื่องยนต์แล้วก็ความไม่สบายของ
ก็คือเขาเอามาคำนวณกันหมดเลยถูกไหมอาจารย์
คนขับ
อือหือ
นะฮะแล้วก็ตอนขับเนี่ยเราไม่ได้ขับแบบเหมือนที่เราใช้ทั่วไป
ค่ะ
อืม
ก็ต้องใช้ทักษะของคนขับเป็นพิเศษ
ใช
อือ
นะ
่
หือ
เดี๋ยวจะให้เล่าให้ฟังว่าเทคนิคที่ใช้เนี่ยอะไรบ้างทำให้เราประหยัดได้ถึงขนาดนั้น
ใช่ไหมเพราะมีต้องมีความเร็วเท่าไหร่
นะฮะ
ใช่นั่นน่ะสิ
มันจะประหยัดได้ยังไงอะไรเหยียบเหยิบยังไง
อืม แล้วนอนขับอีก
ถูกชาวไงคะชาว
อ่าครับ
เทคนิคหลักๆก็คือครับตอนต้องสตาร์ทพอเครื่องติดเนี่ยเราต้องเร่งให้สั้นๆเร่งให้รถรู้สึกว่ารถพุ่งแล้วก็ดับเครื่องตอนเนี้ย
อืม
อืม
ความเร็ว
อืม
ประมาณเราดับประมาณสี่สิบเงี้ยเราปล่อยความเร็วไหลเงี้ยอย่างสนามเซปังเนี่ยลงเนินเนี่ยมันไหลเกือบถึงหกสิบอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ได้เปรียบช่วงเนี้ย
อืม ค่ะ
เราก็ปล่อยให้รถไหลพอจะขึ้นเนินเราก็พอจะถึงเนินเราต้องเตรียมตัวสตาร์ทแล้วเออเราก็สตาร์ทให้ขึ้นเนินให้หลุดเนินไว้แบบเราก็ปล่อยรถไหลต่อไปเลยเพราะสนาม
อ๋อ
อ๋อคือขับไปดับไปขับไป
หนึ่งสตาร์ทสองครั้ง
ดับไป
ดับไป
ใช่ครับ
เออ
ใช้ใช้พลัง เออเขาเรียกว่าใช้เทคนิคของ
แรงของมันอะ
แรง
อืม
ใช่ไหมแรงเออ
เฉื่อยที่มันไหลไปเรื่อยๆครับอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
พอจะขึ้นเนินทีก็
อืม
อืม
สตาร์ททีไม่ติดก็อยู่ตรงนั้นน่ะไหลลงมาอีก
อืม
ก็มีรอบ ตอนลองครั้งหนึ่งรถสตาร์ทไม่ติดขาลงเนี่ยเอ้ยขาขึ้นเนินเนี่ย
อ้าวเหรอ มี มีไหมครับ?
มีครั้งหนึ่งครับต้องเบรกเลยเพราะฉะนั้นรถไหลลงลงลงเนินเลยเหมือนเหวเลยลง
อืม อันนั้นคือตอน
นั่นคือตอนที่การตอนที่แข่งขันเลยหรือเปล่าคะ
ยังยังตอนซ้อมครั้งแรกครับ
อ๋อซ้อม
อ๋อตอนซ้อมอืม
เห็นไหมซ้อมก็ทำให้ใจเสียแล้ว
มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ไหม
แต่ตอนแข่งไม่เป็นไรใช่ไหมครับ?
ตอนแข่งไม่เป็นไรครับ
อื
เออ <chuckles> นะ
มอ่านี่ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง
ใช่ ๆ
อือฮึแล้วอย่างนี้ประเทศไหนคะที่ดูน่ากลัวที่สุดสำหรับพวกเราเลย
<chuckles>
ประเทศไหนก็คือมีตอนนี้ที่มีหลักๆก็คือสองทีม
ครับ
อือฮึ
มีประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับประเทศไทยเราเนี่ย
ไทยกันเอง
ประเทศไทย
เออ
เนี่ยแหละ
ประเทศไทย
เออไทย
น่ากลัว
ก็คือแชมป์
กันเอง
ใช่ไหม
แชมป์เก่าปีแล้วผมกลัวอยู่แล้ว
อื
อ่า
อืมแชมป์เก่าปีที่แล้วคือใครคะ
ม
โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ช่างกลกสทบครับ
อืม
อา แต่ปีนี้ได้ที่ สอง นะที่อาจารย์บอกเมื่อ
ปีนี้ที่สอง
แต่ปีนี้เขาคนคนละประเภทกันด้วยนี่ใช่ไหมคะ
กี้พี่หญิง
คนละประเภทครับ
อืม
ญี่ปุ่นเขาน่ากลัวยังไง เล่า เล่านิดหนึ่งได้ไหมครับ
รถ
ไปรู้เขาไหมว่าเขา
ก็คือญี่ปุ่นปีที่แล้วอะได้ข่าวมาเขาวิ่งได้ประมาณพันพันสองกิโลเมตร
มีเทคนิคอะไรยังไง? อะฮะ
ก็คือเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
อืม
อา
ก็คืออย่างเขามาแข่งปีเนี้ยผมผมกะแบบสถิติเขาน่าจะเลยพันสองขึ้นอยู่แล้วในใจผมนะ
อืม อืม
ก็คือเขาจะมีญี่ปุ่นกับไทยแต่รถญี่ปุ่นเนี่ยมันแตกต่างจากรถของคนไทยมากเลย
ครับ อือฮึ
เพราะเขาจะเน้นเรื่องเทคโนโลยี
อืม
เรื่อง body ตัวตัวโครงรถเนี่ยเขาไม่มีโครงเลยเป็นเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันเลยครับ
อ๋อ
มันจะเบามาก
โอ้โห
อ๋อ เร็วเลยสิ
ใช่แล้วเครื่องแล้วเครื่องยนต์ต่างๆที่เขาทำจุดจุดแพ็คมาเนี่ย
<chuckles> ครับ
มันเป็นที่เราทำไม่ได้อ่าประเทศเราเนี่ย
แล้วมันรับน้ำหนักคนขับได้ไงอะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
นั่นเป็นเทคนิคของเขาเหมือนกันใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ
เออ
โอ
มัน้จะเทคโนโลยีมันจะเหนือเหนือเหนือไทยมาก
อื
วัสดุอะไรเงี้ย
นะ
มอือหืออือหือ
เราสู้ไม่ได้ทางนี้
อือหือ
อืม ๆ ๆ แต่ก็สู้เขาได้แล้วนะ
ครับ
อาใช่ไหมอ่าแต่แน่นอนทีมหนึ่งจะต้องไม่ได้ประกอบแค่สี่คนนี้แน่ๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยยังมีคนอื่นที่ช่วยในการเอ่อ
<chuckles> อาใช่ครับ ป
ร่วมงานแข่งขันในครั้งนี้ด้วยไหมคะสำหรับทีมของอาจารย์นะคะ
อา ครับผม อา ๆ ให้อาจารย์บอกครับ
อาจารย์ตอบก็ได้ค่ะ
ก็จริงๆเรามีอีกอีกหลายคนมากเลยนะที่ที่ร่วมเบ็ดเสร็จเนี่ยที่เราไปเนี่ยหกคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นับแล้วก็ยังขาดอีกอีกสอง
สองอ่า
อือฮึ
นะฮะแล้วก็นอกจากหกคนที่ไปเนี่ยยังมีคนอื่นอีกสักสามสี่คนรวมกันสักประมาณสิบคน
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็จริงๆที่เรามาถึงณจุดนี้เนี่ยไม่ใช่แปดเดือน
ครับ
เริ่มจากศูนย์แล้วได้
อือฮึ
แต่เราเริ่มมาห้าหกปีเจ็ดแปดปี
ค่ะ
อือฮึ
ในเรื่องของเทคนิคต่างๆเรื่องของการรวมทีม
อือฮึ
นะมองตารู้ใจว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ครับ
อืม
ในเรื่องของเทคนิคอุปกรณ์ชิ้นส่วน
ค่ะ
นะแล้วก็หยิบมาปุ๊บก็จับประกอบได้เลยว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหน
เห็นไหมล่ะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่ง่าย
เออ
อือฮึ
ๆนะฮะ
ผมว่าจริง ๆ ไม่ใช่แค่ สิบ คนที่อาจารย์บอกนะ ยังมีส่งข้าวส่งน้ำ มีกำลังใจอีกนะ แต่ละคน แต่ละคนนะ
แหมพูดอย่างนี้ไก่เนี่ยอมยิ้มเลยนะ
เออ <laughs> ใช่ไหมอาจารย์ มีใช่ไหม?
ก็ก็ก็มีบางช่วงฮะทะเลาะ
นั่นไง
อืม
ถ้าทะเลาะกันก็ห่างกันหน่อยอ่า
เออ <chuckles>
อื
นะแต่เมื่อคืนนี้ก็
ม แล้วอย่างนี้หลักในการที่จะพาน้องๆมารวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยยากไหมอาจารย์เพราะว่าเชื่อว่าแต่ละคนบางทีก็มาในแบบที่เพิ่งเข้ามาใหม่มั่งคงไม่มีใครเป็นปู่โสมใช่ไหมแถวนี้
ครับ อืม มีไหมอะ?
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์
<laughs>
<laughs> แต่ก็ระยะเวลาในการที่จะสั่งสมประสบการณ์ที่อาจารย์บอกก็หลายปีอยู่
ครับหลายปี
นะฮะ
ส่วนใหญ่ที่อยู่ในทีมเนี่ยจะอยู่กันมานานแล้วหรือว่าเป็นน้องใหม่ๆมาด้วยคะ
ก็เราจะมีถ่ายเลือด
ครับ
เรื่อยๆนะอย่างอย่างอย่างของรุ่นพวกเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสามรุ่น
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
อย่างรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่
อา
อืม
นะแล้วก็จะมีรุ่นกลางก็อย่างเป็นน้องสักปีสามปี
ค่ะ อือ
ครับ
สองปีสามปีสี่ปตรี
ฮึ อือฮึ
แล้วก็จะมีรุ่นใหม่เป็นปีหนึ่งปีสองขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
อือฮึ
ก็จะมีการถ่ายทอดประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะแล้วก็คนที่ได้รางวัลระดับประเทศหรือระดับนานาชาติส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นพี่โตนิดนึงนะซึ่งเขาม
ค่ะ อืมี
มีชั่วโมงบินที่สูงกว่า
ค่ะ
ครับ
นะแต่ว่าน้องๆนะเห็นไอดอลจากพี่เห็นต้นแบบเนี่ยเขาก็มีกำลังใจ
ค่ะ อือฮึ
อยากทำ
ว่าพี่ ก็ไม่ได้เก่งกว่าผม
ครับ
ค่ะ
นะฮะพี่ก็เป็นคนปกติเหมือนเรา
อืม
แถมบางทีหน้าตาสู้เขาไม่ได้
แอ
นะน้องก็มีกำลังใจ
ครับ
นะมีกำลังใจเฮ้ยเราก็น่าจะเป็นเหมือนพี่เขาได้
<laughs> ค่ะ
นะถ้าถ้าเราทำต่อเนื่อง
อือฮึ
ทำต่อเนื่อง
อืมนะ
อืม
ก็ได้ได้นี่คือได้ด้วยความต่อเนื่อง
ได้ครับ
อืมอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้จะขอให้น้องๆช่วยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่า
นะฮะ
ครับ
รุ่นน้องๆที่เขาดูอยู่ว่าเอ่อทำยังไงให้ชีวิตประสบความสำเร็จหรือว่าในสาขาของแต่ละคนน่ะนะคะเพ่ราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่กว่าจะมาถึงในจุดนี้อ่ะฝากถึงน้องๆหน่อยค่ะ
ครับ ใชๆ ครับ อา ครับ เชิญครับ
ก็อยากฝากฝากน้องๆเยาวชนไทยทุกคนนะครับ ว่าการที่เราตั้งเป้าหมายเนี่ยหรือว่าจุดจุดที่เราใฝ่ฝันเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นเป็นไปง่ายก็คือตรงจงพยายามถึงแม้ว่าจะมีมีความท้ออยู่นิดเนี่ย
ครับ
อือฮึ
เราก็จงทำต่อไปครับเพราะว่าอย่างน้อยผมว่าสักวันหนึ่งเนี่ยความฝันของเราต้องเป็นจริงครับ
อืม
อืมอ่าหนึ่งด้วยค่ะ
อา ครับผม
อ่ะไก่ด้วยไก่ก่อนไก่ก่อน
ครับเอ่อผมก็อยากจะฝากน้องๆนะครับที่เอ่อมีความสนใจแต่ว่าไม่ค่อยกล้านะครับบางครั้งความสนใจถ้าเรากล้าสักนิดอาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับยกตัวอย่างผมก็แต่ก่อนผมก็เรียนแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างนี้ไปด้วยบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเรียนนะครับเราก็บริหารเวลาให้ดี
ครับ
ถ้าสักวันหนึ่งคุณต้องติดธงชาติที่หน้าอกนะครับแล้วไปแข่งกับต่างประเทศแล้วคุณประสบความสำเร็จคุณจะมีความภาคภูมิใจมากครับตรงนี้จะเป็น
อืม
อา
จุดสำคัญครับ
ครับ
ครับผม อา คนสุดท้ายครับ
ครับสำหรับผมนะครับก็คือง่ายๆครับคือตั้งใจทำครับแล้วก็ทำให้ต่อเนื่องครับแล้วก็ทำให้สำเร็จให้ได้ครับอ่า
อืม อา
อ่า
สั้น ๆ ได้ใจความนะ
หนึ่งนี่ก็พูดน้อยขี้อายเปล่าไม่รู้เนี่ยอืม
ใช่ไหม เออ แต่เวลาจับไมค์เหมือนนักร้องนะ อืมอา
<laughs> อาจจะเป็นอีกอีกทางหนึ่งของเขานะ
นะครับ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะอ่ะอาจารย์อีกนิดนึงสำหรับน้องๆเด็กๆทั้งหลายที่กำลังรับชมอยู่อาจจะเป็นไอดอลก็ได้อาจารย์เป็นไอด่อลคนหนึ่งของของน้องๆค่ะ
ครับผม ใชๆ ครับผม
ครับคือตอนนี้ผมว่ายุคนี้ยุคเป็นยุคที่น้องๆมีโอกาสมากขึ้นกว่าเมื่อเทียบกับสิบปีก่อน
ค่ะ
ของเล่นตอนนี้เราก็เยอะขึ้น
ค่ะ
นะของเล่นไฮเทคต่างก็เยอะสามารถมีอุปกรณ์หาซื้อได้ง่ายแถมการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ก็มีมีมากขึ้น
อือฮึ
อย่างของธุรกิจบัณฑิตของเราเองเนี่ยนอกจากมหาลัยจะสนับสนุนแล้วก็มีสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประปานครหลวง
ครับ ครับ
ที่ support เรามาทุกปี
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะทางบริษัท ไอ อาร์ ซี เทคโนโลยี
อือฮึ
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของ ธนาคารต่างๆนะฮะไทยพาณิชย์ก็ก็ support
ค่ะ อือฮึ
ครับผม
ทีมของเรามาตลอดทำให้เราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สู้โดยลำพังนะฮะเราสู้โดยมีมีเพื่อนอยู่ข้างหลัง
ค่ะ อือฮึ
คอยเดินไปกับเราไม่
ค่ะ
ครับ
ว่าเราจะล้มหรือว่าเราจะสำเร็จเขาก็ไปด้วยกันกับเรา
ครับ
อืม
ทำให้มีกำลังใจ
ผม
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ
อา
อ่า ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะสำหรับแบบอย่างที่ดีนะคะสำหรับน้องๆในอนาคตเนี่ยก็ดูตัวอย่างไว้พยายามสักวันหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จกันเองนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ
ครับ ใช่ อืม ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ